สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พามาเบิ่งตลาด อันของกินอีสานบ้านเฮาฟ้าที่ฮอดเตา ปฏิโท เตาอ่ะ เตา อันนี้ปลาไหล ปลาไหลหรือเอียน เอียนบ้านเรา ปาติโทเพลง ปลาของกินหลายค่ะของกินอีสานบ้านเฮา อันนี้เห็ดเผาะ อันนี้เห็ดเผาะ มันก็สิมืดๆในจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เอาค่ะเอาอะไรดี
ขายผู้เดียวบ่ป้า
จ้าขายผู้เดียวค่ะ เป่งกับมีเด้อค่ะเด้อ
เห็นขายแต่เช้า
จ้าขายแต่เช้า
อันนี้หยังป้า
จักจันค่ะ
จักจั่น
แม่
เคยกินบ่พี่น้อง จักจั่น
จักจันเลไลก็มี
อันนี้จีโปมจีโปมบ้านเฮา ป้าเสียงเพลง อ่ะเขาปิดแล้วฝ้าทายก่อน
มีหวกมีหยังค่ะสมปูสมปลา
แม่เป้ง ป้ามาแต่ไสจ้า
มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์มาขายอยู่พัทยาพี่น้อง
จ้า
แม่เป้ง แม่เป้งก็มีสุยางพี่น้อง ตลาดอีสานบ้านเฮาป้าดหนูก็มีหนูก็มี หนูก็มี อันนี้โต๊ะให้ไดป้า หนู
เนี่ยตั้งแต่หน่อยก็ใหญ่จ้ะ200 300
อ๋อ โอ้หนู บ่ต้องไปหายากมีให้กิน มีให้กินครบทุกอย่างอยู่พัทยา มีสุอันสุแนวค้าเพิก
เอาก็เอาน้ำฉีดใช่ไหม
มันอันนี้เนาะคันเอาน้ำพรมมันสีอันนี้ เรามาแต่เช้าเนาะผักปัง เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว เป็นแต่แซ่บแท้ หนังก็มี หนังก็มี เนื้อแดดเดียว กบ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 อบอบ กบ กบก็มี ปาด เพลงพี่น้อง เดี๋ยวตีลิขสิทธิ์แป๊บหนึ่ง นี่จิ้งหรีด
กบโลกหนังจ้ะมีจิ้งหรีด
จิ้งหรีด อ๋อกบเห็ดมาแล้วก็มี เห็ดมาแล้วเรียบร้อยบักหอยเชอรี่พี่น้อง ไปใส่ตำบักหุ่งไปก้อย ป้าบักหยังนี่จ้ะ บักอีหยังบักม่วง บักม่วงน้อยบ่ แมงอีนูนแมงอีนูน แมงอีนูนก็มีพี่น้อง